ครับ
กราบเรียนคุณครูที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวธัญชนก ปินคำ มีสมาชิกกลุ่มคือ 1. นายธนกิจ พิรารักษ์ 2. นายภานุวัฒน์ บัวผัน และ 3. นายธนาวุฒิ เชตุกุค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่องของทำไมเราต้องถึงจัดฟันค่ะ ใครจะเชื่อว่าผู้นำนวัตกรรมการจัดฟันนั้นมีมานานกว่า 2,000 ปีแล้ว โดยหลักฐานฟันเหล็กที่พบอยู่ในหลุมศพของมัมมี่ในประเทศอียิปต์ ตอนที่นักโบราณคดีเจอ พวกเขาใช้เทคนิคพิเศษในการตรวจสอบอายุของโครงกระดูก และพบว่ามันมีอายุหลายพันปี เมื่อตรวจดูโดยละเอียดจะเห็นโครงกระดูกมีการใช้ลวดชนิดทองแดงแบบเดียวกับสายไฟมาครอบและร้อยฟันเอาไว้ สอดคล้องกับบันทึกของเฮซิราที่เป็นแพทย์คนแรกของโลก เชี่ยวชาญด้านรักษาฟัน เรียกได้ว่าเป็นทั้งแพทย์และทันตแพทย์ของคนแรกของโลก แสดงให้เห็นว่าชาวอียิปต์ในโบราณมีความรู้เกี่ยวกับการจัดฟันเป็นอย่างดี ชาวอียิปต์มีปัญหาฟันร่วง ฟันผุมากขึ้น จึงมีการคิดค้นการรักษา ทั้งการสร้างฟันปลอม ทำสะพานฟัน เพื่อรักษาฟันไว้ ไม่เพียงแต่ชาวอียิปต์เท่านั้นที่รู้จักการรักษาฟัน ชาวโรมันเองก็รู้จักการใส่ฟันปลอม เช่น มีการขุดค้นพบฟันปลอมในโครงกระดูกของผู้หญิงคนหนึ่งในฝรั่งเศส มีอายุถึง 2,300 ปี ซึ่งเป็นยุคที่อาณาจักรโรมันกำลังรุ่งเรืองในแถบตะวันตก นับว่าเป็นโครงกระดูกใส่ฟันปลอมที่เก่าแก่ที่สุด ร่างหนึ่งของยุโรปและยังเคยค้นพบศพของผู้ชายที่ใส่ฟันปลอมในฝรั่งเศส
ฮัลโหลสวัสดีครับว่าไงครับ
ในยุคที่อยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมัน
อ๋อพอดี ผมจะกลับตอนเที่ยง ใช่ขอบคุณมากครับพี่พอ
ถึงแม้ว่าชาวโรมันจะไม่มีชนชาติ
ครับครับขอบคุณครับ
แรกที่รู้จักการสร้างและสวมใส่ฟันปลอม แต่ก็ปรากฏว่าชาวโรมันเองก็มีวิทยาการทางแพทย์ก้าวหน้า ถึงขนาดสร้างและสวมใส่ฟันปลอมซึ่งเป็นเหล็กเหมือนชาวอียิปต์ แล้วเห็นว่าการจัดฟัน การตกแต่งฟัน ใส่ฟันปลอม มีมาตั้งแต่ยุค 2,000 ปีก่อน แล้วซึ่งในปัจจุบันการรักษาฟันให้อยู่กับเราไปนานๆ ถือเป็นเรื่องสำคัญและจำเป็น อย่าปล่อยให้มีปัญหามากๆแล้วค่อยรักษา จนเสียฟันไปแบบไม่รู้ตัว
แป๊บนะครับ
นสาขาหนึ่งในทางทันตกรรมที่ให้การวิจัย ปกป้อง และรักษาความผิดปกติของการเรียงฟันและการสบ รวมทั้งปัญหาความ